ยางพาราของพี่แอนะคะ กรีดวันที่ 8 เดือน 7 นะคะ 8:13 ตอนนี้ 8:44 นะคะ นี่นะคะ ฉีดปุ๋ยน้ำแค่1รอบ 2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวพี่เอจะเร่งฉีดอีก ดูนะคะ ปริมาณน้ำยางเพิ่งกรีดยังไม่ถึงชั่วโมง ปุ๋ยน้ำของเราเป็นบำรุงนะคะ ไม่ใช่ยาเร่งนะคะ นี่นะคะเพิ่งกรีดยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ดูปริมาณน้ำยางการไหลนะคะ แล้วเปลือกก็นิ่มนะคะ สังเกตแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้น้ำยางแบบนี้แล้วก็เปลือกนิ่มกรีดง่าย คุณภาพน้ำยางดีก็สอบถามได้ที่ เพจครูนุชเกษตรพารวยนะคะ 0623594744 นะคะ นี่นะคะ อยากได้แบบนี้ ต้นสมบูรณ์น้ำยางเปอร์เซ็นต์ดี แล้วก็ ป้องกันโรคราดำราชมพู รากเน่าโคนเน่าต้นยาง มีปัญหาเปลือกแตกยางตายนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ